สวัสดีท้ายบทนะคะวันนี้ท้ายบทละครย้อนคิด เราอ่านละครย้อนคิดกันไปแล้วคราวนี้เราจะมาเรียนหลักภาษาที่อยู่ในบทนี้กัน นะคะจริงๆก็จะมีเรื่องของคำวิเศษ บุพบท แต่ครูก็สอนวิเศษไปแล้วเหลือบุพบทก็เดี๋ยวจะตามมาอีกหนึ่งคลิปนะคะและตอนนี้ก็จะเสริมด้วยประโยคสื่อสาร6ชนิดอ้าวเจอแล้วเจอยะเจอแล้ว และการเขียนเรียงความ ตัวยากเลยอันนี้ตัวยากเลย ค่อยๆเรียนไปนะคะไม่ยากเกินความสามารถนักเรียนทำได้ค่ะอ้าวดูเลยท้ายบทค่ะท้ายบทเปิดท้ายบทเลยลูก ละครย้อนคิด อธิบายเพิ่มเติมความรู้ เราเรียนคลิปคำวิเศษไปแล้วเนาะเรียนไปแล้วนะอย่าโกงครูนะวิเศษคืออะไรวิเศษก็คือคำที่ทำหน้าที่ขยายอะไรได้บ้างวิเศษเนี่ยเขาสามารถขยายนามก็ได้ ขยายสรรพนามก็ได้ ขยายกริยาก็ได้ ขยายตัวเขาเองวิเศษก็ได้อีก เห็นไหมคะ เราเรียนไปแล้วเนาะทีนี้เรามาดูตัวอย่างในประโยคในหนังสือกันนะคะ เสาธงหน้าโรงละครสูงปรี๊ดปรี๊ดขยายอะไรลูกขยายสูง ประโยคคือเสาธงสูง จริงๆและไอ้คำว่าหน้าโรงละครเนี่ย เป็นตัวขยายเสาธงด้วยใช่หรือไม่คะลูกใช่ไหม ใช่ไม่ใช่ เป็นตัวขยายด้วย แต่ไอ้คำว่าปรี๊ดเนี่ยคือบอกลักษณะ ว่าสูงยังไงตัวนี้เรียกว่าลักษณะอะไรคะ ลักษณะวิเศษใช่ถูกต้อง ขยายอากรรมอากรรมสูงไม่ต้องการกรรมใช่ไหมลูกจำได้ไหมคะเนาะต่อไป เครื่องปรับอากาศเงียบสนิท สนิทขยายอะไรคะ ขยายเงียบเป็นลักษณะวิเศษด้วย อันเดิม น้องฉันวาดรูปเก่ง อันนี้ไม่อยู่ติดปกติวิเศษมักจะอยู่ติดแต่ถ้าวิเศษขยายกริยาวาด ขอมีกรรมมาขั้นนิดนึงนะคะวาดอะไร แล้วค่อยเติมวิเศษ วาดรูปเก่งวาดรูปห่วยระบายสีเก่งระบายรูปดีอย่างนี้นะคะต้องมีกรรมมาขั้น ทุกคนลุกขึ้นยืนตรงอย่างสงบอย่างสงบขยายคำว่าการลุกขึ้นยืนตรง นะคะ แสงสว่างในโรงละครเห็นได้ลาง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 ขยายคำว่าเห็นค่ะว่าเห็นน้อยๆ เห็นไม่ชัดนะคะคุณยายของผมจะไปชมการแสดงวันเสาร์นี้ วันเสาร์นี้ขยายอะไรลูกขยายชมไปเมื่อไหร่ไปวันเสาร์ส่วนคำว่าจะจำได้ไหมคะกริยาช่วย ใช่ไหมจำได้อยู่เนาะ ข้อที่7อนาคตอาจมีหลานของคุณยายเป็นนักกลองมือทอง ขยายคำว่ามีค่ะไม่ได้มีตอนนี้ค่ะแต่มีอีกระยะหนึ่งต่อไปข้างหน้า เพราะเหตุใดวัยรุ่นไม่ค่อยชอบชมการแสดงเพราะเหตุใดขยายไม่ชอบ นะคะ ข้อที่9เราจะจัดคอนเสิร์ตกันเมื่อไหร่เมื่อไหร่ขยายการจัดค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นตัวอย่างการนำวิเศษมาใช้ จำได้นะอ่ะต่อไป บุพบท บุพบทเมื่อกี้เพิ่ง อัดคลิปเผื่อนักเรียนต้องไปดูในคลิปรายละเอียดนั่นนะคะบุพบทคือคำที่อยู่หน้าคำนามหรือสรรพนาม มีความหมายเพื่อบอกตำแหน่งบอกหน้าที่บอกความเกี่ยวข้องและแสดงความเป็นเจ้าของ นะคะ ตัวอย่าง ทุกคนมีกิจกรรมตอนเย็น ตอนเป็นบุพบทวางอยู่หน้าคำนามคำว่าเย็น บอกเวลาใช่ไหม คุณพ่อซื้อต้นไม้มาปลูกในสวนหลังบ้าน อันนี้เป็นบุพบทบอกตำแหน่งว่าอยู่ตรงส่วนไหนก็คืออยู่ในสวน เราสองคนจะไปชมการแสดงที่โรงละครแห่งชาติ ที่ตัวนี้บอกสถานที่นะคะบอกที่ตั้งมันนะไม่ใช่พื้นที่นะคะบอกที่ตั้ง คุณยายของผมอ่านเอกสารความรู้ของโรงละครแห่งชาติมีสองของเห็นไหมคะอันนี้ก็ความเป็นเจ้าของอันนี้ก็ความเป็นเจ้าของคุณยายของใครของผมเอกสารของใครของโรงละคร ผู้ชมการแสดงออกจากโรงละครแห่งชาติด้วยความอิ่มเอมใจ ด้วย ขยาย อยู่หน้าคำว่าอิ่มเอมใจเป็นการบอกนามที่สัมพันธ์กับคำกริยาว่าออกมาจากโรงละครแบบไหน นะคะ โอมวางแผนตั้งชมรมสืบสานทำนองกลองไทยกับใครกับเพื่อน ก็บอก สิ่งที่ทำร่วมกัน สรุป บุพบทมีหลายชนิด 1บอกสถานที่ 2บอกความเป็นเจ้าของ 3บอกความประสงค์หรือความเกี่ยวข้องและบอกเวลาอย่าลืมนะคะจำให้มั่น เนาะ โอเค ต่อไป เราก็จะมาเรียนเรื่องของประโยคเพื่อการ สื่อสาร ประโยค6ชนิดป.5 เรียนแล้วนะลูกนะเรียนแล้วนะคะ6ชนิดมีอะไรบ้าง6ชนิดก็คือแบบที่1ประโยคอะไรคะลูกบอกเล่าเอาไว้ทำอะไรเอาไว้บอกเรื่องราว ให้รู้เฉยๆเช่นวันนี้คุณยายจะพาผมไปดูละคร จุดรวมความสนใจอยู่กลางเวทีผมจะฝึกตีกลองมโนราเป็นการบอกแจ้งให้ทราบเท่านั้นเรียกว่าประโยคบอกเล่า อันที่สองค่ะคือประโยคปฏิเสธ ปฏิเสธจะต้องมี ปฏิเสธวิเศษไม่ไม่ใช่ไม่ได้มิใช่ อยู่ด้วยเสมอนะคะแล้วจำไว้ว่าปฏิเสธจะต้องปฏิเสธคำกริยาหลักเท่านั้น เช่นบอกว่า ฉันไม่ชอบชมการแสดงไม่ชอบอะไรไม่ชอบดูการแสดง นี่ไม่ใช่นิสัยของโอม แต่ถ้าบอกว่า เขา ดูนะคะ น้อง กิน ขนม ไม่หมด อันนี้ใช่ปฏิเสธไหมคะ ใช่ไหม ไม่ใช่เพราะน้องกินไหมน้องกินแต่กินทำไมกินไม่หมด อันนี้เป็น ปฏิเสธวิเศษ ใช่ไหมคะขยายกินนั่นแหละแต่กินแบบไหนลูกกินไม่หมดอย่าลืมนะเจอคำแบบนี้ปุ๊บไม่ใช่ ประโยคปฏิเสธแต่เป็นประโยคบอกเล่าบอกว่าอะไรบอกว่าน้องกินแต่กินไม่หมด แบบที่สามค่ะ ประโยคคำถามอันนี้ต้องอะไรคะ ต้อง ตอบนะคะต้องตอบค่ะ ใครก็ต้องตอบว่าใครทำอะไรตอบว่าทำอะไรที่ไหนบอกสถานที่เมื่อไรบอกเวลาทำไมบอกเหตุผล ไหม ตอบรับหรือตอบปฏิเสธ นะคะ ต้องเป็นประโยคคำถามเท่านั้นใครแสดงเป็นมโนรา โอมประทับใจอะไรจากการแสดง หิวไหม เข้าห้องน้ำไหมต้องตอบนักเรียนระวังจะไปเจออย่างนี้ อะไร ของเธอ บ่นจัง อันนี้ใช่ประโยคคำถามไหมลูก อะไรของเธอบ่นจัง ไม่ใช่นะอะไรตัวนี้เป็น อนิยมะสรรพนามใช่ไหมลูก อย่าปนนะคะ หรือ ที่ไหน ไหนก็ ไป มา หมด แล้ว ไม่ได้ถามนะคะแค่บอกว่าที่ไหนๆเขาก็ไม่อยากไปเขาไปหมดแล้วค่ะ ต่อไปข้อ4ค่ะประโยคขอร้อง ประโยคขอร้องจะต้องมีคำอย่างนี้กรุณา โปรดช่วย วาน นะ กรุณาปิดโทรศัพท์โปรดร่วมมือกับโรงละครช่วยรักษาสมบัติของชาติ วาน ไปดูทีว่าใครมาอย่างนี้นะคะ ประโยคแสดงความต้องการตัวนี้ก็ชัดเจนต้องมีคำว่าอยากค่ะมีคำว่าต้องการมีคำว่าประสงค์ ฉันอยากไปขี่จักรยานรณรงค์ คุณครูประสงค์จะให้นักเรียน มารับทุนในวันนี้อย่างนี้นะคะคือคำว่าประสงค์เป็นประโยคแสดงความต้องการนักเรียนชอบลืมข้อนี้เวลาตอบ ผมต้องการไปโรงละครเพื่อเป็นเพื่อนคุณยายมีบุพบทด้วยว้าย เราทุกคนประสงค์ จะมีคอนเสิร์ต ไหมคะ สุดท้ายค่ะประโยคคำสั่ง อันนี้พิเศษตรงไหนคะใส่ไข่ด้วยเนาะไม่มีอะไรลูก ไม่มีประธาน ใช่ไหมคะ ขึ้นต้นด้วยอะไรคะกริยากริยากริยา มีทั้งสั่งให้ ทำ กับ ไม่ให้ทำ มีสองแบบนะคะ ประโยค6แบบก็เดี๋ยวคุณครูจะส่งคลิปคุณครูอุ้มไปให้ดูอีกครั้งหนึ่งเปิดดูนะคะลองดูคุณครูสอนอีกแบบหนึ่งบ้างจะได้มีตัวอย่างเยอะๆต่อไปการเขียนเรียงความลูกการเขียนเรียงความการเขียนเรียงความเนี่ยเป็นการเรียบเรียงอะไร อะไรก็ได้ค่ะความรู้ความคิดความรู้สึกประสบการณ์เน้นว่าต้อง ใช้สำนวนภาษาที่ดีค่ะ อันนี้ได้คะแนนค่ะ ส่วนประกอบของเรียงความจะต้องมีชื่อเรื่องค่ะอันดับหนึ่งค่ะชื่อเรื่อง อันดับสองต้องมีส่วนที่เป็นคำนำค่ะอันดับ3ต้องมีส่วนเนื้อเรื่องค่ะและอันดับ4ต้องมีสรุปค่ะเพราะฉะนั้นในเรียงความหนึ่งเรื่องจะต้องมี3ย่อหน้าถูกไหมคะ คำนำก็ไปสัก 3 ถึง 4 บรรทัดพอ เรื่องก็สัก10บรรทัดสรุปอีกสัก3 ถึง 4 บรรทัด สวยงามเลยค่ะ18บรรทัด เห็นไหม ประมาณนี้นะคะ คำนำเนี่ยคือส่วนที่เราจะต้องพยายามเขียนยังไงก็ได้จูงใจให้คนอ่านเนี่ยอยากอ่านอาจจะขึ้นต้นด้วยสำนวนภาษาขึ้นต้นด้วยคำคมขึ้นต้นด้วยบทร้อยกรองขึ้นต้นด้วยคำถาม ดูตัวอย่าง สมมุติว่าเราจะเขียนเรื่องเกี่ยวกับพระคุณแม่ เราก็ขึ้นต้นเลยแม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล เอาเพลงมาใส่เลยได้ไหมได้ มาท่อนหนึ่งค่ะแล้วเราก็จะบอกว่า ทุกคนเนี่ยมีแม่อันเป็นผู้มีพระคุณอย่างสูงสุดในชีวิต ในปีหนึ่งๆจะมีวันแม่ แต่ เราจะไม่รักแม่เฉพาะในวันแม่กันใช่ไหมคะเพราะเราจะรักแม่ในทุกๆวัน อันเนี้ยคือคำนำ ครูยังไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับแม่เลยเพียงแต่ครูบอกว่าแม่มีบุญคุณเอาเพลงมาแล้วก็บอกว่าเราจะรักแม่ในทุกๆวันเสร็จแล้วพอเป็นเนื้อเรื่องทำไงคะ ก็ต้องเรียบเรียงถ้อยคำให้เกี่ยวข้องกับอะไรเกี่ยวข้องกับแม่เมื่อกี้เราพูดถึงแม่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพูดเนื้อเรื่องเกี่ยวกับแม่เสนออะไรข้อเท็จจริงแม่เป็นใครแม่ชื่ออะไรแม่ทำงานอะไรแม่มีลักษณะนิสัยอย่างไร แม่มีบทบาทอะไรแม่ช่วยเหลืออะไรคะโอ้ใส่ไป นะคะ จะต้องมีใจความสำคัญเป็นเรื่องเดียวกันกับหัวเรื่องเมื่อตะกี้ อาจจะมีสักหลายย่อหน้าแต่ถ้าเรียงความส่งครูเนื้อเรื่องมีหนึ่งย่อหน้าพอลูกมีย่อหน้าเดียวพอนะ ส่วนสรุปคืออะไรเมื่อกี้ร้องเพลงแล้วคำนำแล้วเนื้อหาก็เล่าแม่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 สรุปก็จะต้องพูดถึงความดีของแม่คุณงามความดีของแม่เราต้องการจะสื่ออะไรเราต้องรักแม่เราควรจะทำยังไง ในวันแม่หรือในทุกๆวันที่มีแม่ จบด้วยสุภาษิตคำคมก็ได้ค่ะ จบด้วยบทกลอนก็ได้ แม่รักลูกลูกก็รู้อยู่ว่ารักคนอื่นสักหมื่นแสนไม่แม้นเหมือนจะกินนอนวอนว่าเมตตาเตือนจะจากเรือนร้างแม่ไปแต่ตัว ก็ได้นะตรงนี้ตัวเพิ่มคะแนนนะตัวเพิ่มคะแนนนะคะ ครูทบทวนให้แล้วทีนี้มาดูค่ะ ข้อควรระวังในการเขียนตรงนี้บอกแค่ว่าคำมากกว่าหนึ่งพยางค์เวลาเขียนอย่าฉีกคำเป็นอันขาดห้ามฉีกคำ ฉีกคำเช่น คุณยายแว่วเสียงหลานพูดโทรแล้วหมดบรรทัดพอดี สับไว้ข้างล่างอย่างนี้หักคะแนนค่ะ เอาลงมาเลยค่ะคุณยายแว่วเสียงหลานพูดโทรศัพท์เอาลงมาข้างล่างอย่าฉีกมันนะคะมันฉีกไม่ได้ เพราะคำว่าโทรเฉยๆอะไรอ่ะสับเฉยๆอะไร นักศึกษาช่วยกันแจกสูจิแล้วก็บัตรมาข้างล่างผิดค่ะไม่เอาค่ะไม่เอายกลงมาหรือขึ้นไปให้หมด การพูดคุยกับเพื่อนนานๆเป็นทำอะไรได้ฉีกไม่ได้ค่ะอย่างนี้หักคะแนน อ่ะทีนี้ครูจะเพิ่มให้อันนี้คือสิ่งที่ นักเรียนควรจะคำนึงถึงเวลาที่เขียนอะไรก็ตามส่งครูเรียงความจดหมายนี่คือสิ่งที่ครูจะหัก 1ฉีกคำเหมือนข้างบน 2สะกดผิดโอ้โหอันนี้นับเลยนะ3คำผิดหัก1สกปรกลบ3ที่หัก1เห็นไหมคะเขียนแล้วก็วัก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 ไปเรื่อยๆผิดนะคะไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะลูกจะได้เขียนคำวักคำเขียนคำวักคำ หรือติดกันแล้วไม่วักเลยก็ไม่ได้ค่ะหักคะแนนค่ะหักคะแนนนะคะ เขียนไม่ตรงกับภาพ เรื่องหรือประเด็นที่เขากำหนด ก็ไม่ได้ค่ะเขาให้เขียนเรื่องแม่แล้วเลยไปเขียนเรื่องแมวไม่ได้เขียนเรื่องโรงเรียนไม่ได้ก็ต้องเขียนเรื่องแม่ ไม่มี3ส่วนคืออะไรโอ้เดี๋ยวไม่มีตั้งแต่ชื่อก็ไม่ได้นะไม่มีคำนำไม่มีเรื่องแยกเลยค่ะและไม่มีสรุป ขอหักนะคะ หักแล้วไปหมดเลย ไม่มีชื่อเรื่องได้ไหมไม่ได้แต่อย่าเขียนคำว่าเรื่องให้เขียนชื่อไปเลยเช่นแม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวงชื่อเรื่องแต่ไม่ต้องเขียนคำว่าเรื่องและพอถึงเขียนคำนำก็ไม่ต้องขึ้นต้นด้วยคำว่าคำนำ ขึ้นต้นว่าเรื่องขึ้นต้นว่าสรุปไม่เอานะคะเขียนไปเลยแต่ให้มีการแบ่งแบ่งแบ่ง แค่นี้ หักคะแนนอีกคือเขียนไม่ครบครูกำหนดบรรทัดมาเท่าไหร่ตามนั้นค่ะ เขียนไม่ต่อเนื่องแล้วก็ไม่เป็นเรื่องเดียวกันหักคะแนนนะคะนี่คือจุดที่ครูจะหักคะแนนอ้าวทีนี้ ฝึกเขียนเรียงความทำอย่างไร อันดับแรกนักเรียนต้องเขียน mind map ของตัวเองขึ้นมาก่อน mind map ทำอะไรคะจะได้รู้ว่าเราจะเขียนอะไรบ้างเช่นหัวข้อคือสัตว์เลี้ยงแสนรักจะเขียนอะไรเขียนหมา หมาพันธุ์อะไรหมาชื่ออะไรเขียนไว้ก่อนนะ ลักษณะของมันรูปร่างเป็นยังไงนิสัยเป็นยังไงจุดเด่นเป็นยังไง หมาตัวนี้ทำอะไรได้มันแสนรู้มันฟังคำสั่งพอถึงเวลานักเรียนก็ขึ้นต้นส่วนของอะไรก่อนคะชื่อเรื่องอันดับแรกเลยใส่ไป ตามด้วยคำนำ คำนำก็อาจจะพูดถึง เพื่อนที่ดีที่สุด ของมนุษย์ อาจจะไม่ใช่มนุษย์ด้วยกัน อาจจะเป็น สัตว์หน้าตาบ้องแบ้วสักตัวหนึ่ง ที่สามารถเป็นเพื่อนเราได้ในยามที่เราต้องการเพื่อนเล่นเวลาที่เราเหงา แล้วเราก็สามารถดูแลและเลี้ยงเขาได้ แค่นี้เองคำนำโอเคไหม แล้วเราก็ขึ้นต้น บ้านฉันมีสุนัขพันธุ์ ปอมเมอเรเนียน มันชื่อว่าโจโจ้ โจโจ้รูปร่างป้อมเล็กกะทัดรัดอายุราวๆ3 เดือนนิสัยของมันร่าเริงแจ่มใส เห่าเก่งส่งเสียงเล็กๆของมันจนทุกคนในบ้านต่างพากันหลงรักอันนี้เราขยายความเพิ่มได้ จุดเด่นที่เป็นโจโจ้คือ หูมันจะมีลักษณะลู่ไปด้านหลัง ใครเห็นก็ต้องจำได้ว่าตัวนี้คือโจโจ้เป็นหมาของฉัน โจโจ้ทำอะไรได้บ้างโจโจ้เป็นสุนัขแสนรู้ สวัสดีก็ได้ วิ่งแล้วหยุดนั่งก็ได้แกล้งตายก็ได้เอาปืนยิงปั้งโจโจ้หงายท้องเท้าชี้ฟ้านะคะโจโจ้ฟังคำสั่งของคนในบ้านได้ทุกคนถ้าไม่ให้มันเข้าบ้านก็บอกมันแค่ว่า อยู่หน้าบ้านโจโจ้ก็จะทำตามคำสั่ง อันนี้คือเนื้อเรื่องเห็นไหมคะครูพูดตามสิ่งที่ครูเขียนไว้ เสร็จแล้วสรุป โจโจ้ไม่เป็นเพียงแค่ สัตว์เลี้ยงแสนรักของฉันเท่านั้น โจโจ้เป็นเพื่อน โจโจ้กินขนมกับฉันโจโจ้นอนกับฉันและโจโจ้ก็จะเป็นเพื่อนที่ฉันรักตลอดไป แค่นี้เองค่ะจบเห็นไหม ไม่เห็นยากเลย โอเค ทำแมปไปทำไมแมปเมื่อกี้ค่ะ ทำแมปไปเพื่อนึกว่าเราจะเขียนอะไร ลำดับเหตุการณ์ในการเขียน เห็นไหมครูจะเล่าต่อ จากแมปนั่นแหละเน้นจุดสำคัญตรงไหนสำคัญเติมเข้าไปเยอะๆค่ะเพิ่มค่ะ เป็นการร่างค่ะร่างคือเขียนเล่นๆไปก่อนคร่าวๆจะพูดเรื่องอะไร นะและตรงนี้ทั้งหมดที่เป็นแมปเอาไปใส่ส่วนที่เป็นเนื้อเรื่อง คำนำ ต้องดึงดูดให้คนอยากอ่านเป็นเพลงเป็นกลอนเป็นคำคม เนื้อเรื่องเอาแมปเมื่อกี้ สรุปเนื้อหาสรุปความคิดให้แนวทางจบดีๆด้วยเพลงด้วยกลอนประมาณนี้ค่ะ โอเคนะ ตัวอย่าง แม่ผู้ยิ่งใหญ่หัวข้อค่ะ เราก็จะเขียนว่าแม่เราเป็นใครอาชีพอะไรลักษณะเป็นอย่างไรงานที่แม่ทำงานอาชีพงานที่บ้านวูเล่าได้เยอะแยะการดูแลคนในครอบครัวในบทบาทของแม่ใช่ไหมคะความสำคัญของแม่ไม่มีแม่เป็นยังไง งานบ้านก็จะไม่ทำอย่างงู้นอย่างนี้กับข้าวไม่อร่อยว่าไป บทบาทของแม่ต่อทุกคน ตรงนี้คือส่วนที่จะเป็นอะไรลูกเนื้อเรื่องแล้วคำนำมาจากไหนคำนำก็เพลงค่าน้ำนมคำคมเกี่ยวกับแม่ กลอนที่เกี่ยวกับความรักของแม่ก็ได้ส่วนสุดท้ายสรุปอยู่นี่ไงคะควรปฏิบัติต่อแม่อย่างไรนี่จะเป็นข้อสรุปตรงนี้นักเรียนก็จะสามารถได้เรียงความที่เกี่ยวกับแม่ได้โอ้โหกี่บรรทัดก็ได้ เอาล่ะพูดมาขนาดนี้งานเข้าแอนแอน งานเข้านะคะครูขอเรียงความ ตั้งชื่อให้แล้วนะคะนักเรียนไม่ต้องตั้งเองตั้งเลยค่ะแม่คำที่มีคุณค่า เพราะฉะนั้นต้องเขียนเกี่ยวกับใครแน่ๆแม่ ใช่ไหมคะ วิธีการทำงานมี5ข้อ 1 เขียนชื่อ เรื่องเขียนคำนำเขียนเรื่องเขียนสรุป มาให้ครบ ทั้งหมดครูต้องการ15บรรทัด คัดลายมือแปลว่าต้องสวย มาก ห้ามลบ ห้ามสกปรก ลบปุ๊บฉีกทิ้งเขียนใหม่ สกปรกปุ๊บเขียนใหม่ นักเรียนใช้วิธีการในการร่างให้เรียบร้อยก่อนเขียนในกระดาษอื่นก่อนแล้วมาลอกตามนะคะแล้วก็มีลูกเล่นบ้างมีกลอนมีเพลงมีสุภาษิตใส่มาให้ครูบ้าง แล้วอย่าเขียนเหมือนที่ครูห้ามที่ครูห้ามคือที่เมื่อกี้9ข้อน่ะเขียนไปวรรคไปไม่เอานะคะฉีกคำก็ไม่เอา ข้อสุดท้ายค่ะคัดลายมือตัวบรรจงครึ่งบรรทัดลงกระดาษ A4 ที่ เป็นกระดาษรายงานก็ได้หรือ A4 ตีเส้นก็ได้หรือ A4 ธรรมดานักเรียนจะขีดเส้นเองก็ได้ค่ะตกแต่งให้สวยค่ะ เตรียมส่งนะจ๊ะ เตรียมส่งนะจ๊ะ ใครเขียนเสร็จเรียบร้อย เก็บใส่แฟ้มเลยค่ะแล้วเดี๋ยวครูจะนัดมาส่งแล้วครูจะตรวจให้ โอเคนะ ได้งานและสบายใจ โอเคค่ะไม่เข้าใจเปิดดูใหม่ได้นะ โอเคนะคะสำหรับชั่วโมงนี้ จบเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่ค่ะ